สวัสดีค่ะ วันนี้เราวาดรูปบ้านเรือนไทยประยุกต์กันนะคะ เราเริ่มด้วยการแทรกรูปสามเหลี่ยมทำหน้าจั่ว คลิกขวา Edit Point ปรับแขนนะคะ ตรงจุดสีขาวลากลงมา กดนิ้วค้างไว้นะคะ แล้วปรับตำแหน่ง ต้องคลิกจุดสีดำก่อนนะคะ ถึงจะเกิดแขนของมุมเกิดขึ้น ปรับให้ได้ส่วนโค้งตามที่เราต้องการ จากนั้นเรา Copy Control ค้างไว้ลากออกมานะคะ ปล่อยเมาส์ก่อนนะคะ ค่อยปล่อยปุ่ม Control ปรับให้ได้ตำแหน่ง เราจะทำการลบส่วนที่ไม่ต้องการออก คลิกเลือกภาพข้างหลัง กด Shift เลือกภาพข้างหน้า แล้วก็ไปที่ Union แล้วเลือกลบ แล้วไปแทรก รูปร่างอีกตัวหนึ่งขึ้นมา เป็นตัวนี้นะคะ เป็นวงกลม คล้ายๆกับ มีสี่เหลี่ยมอยู่ด้านล่างนะคะ ลากปรับตำแหน่ง เอาวงกลมอีกชิ้นหนึ่งวาดขึ้นมา เพื่อที่จะมาเจาะรูตรงนี้ ต้องคลิกจุดหลังก่อน คลิกชิปกดจุดหน้า แล้วเลือกลบส่วนที่ไม่ต้องการออกไป คอนโทรลลากออกมา แล้วก็ไปหมุนพลิกกลับด้าน มาวางอีกด้านหนึ่งนะคะ จากนั้นเราจะทำการรวมรูปร่าง ไปที่ยูเนียน ต้องกดชิปค้างนะคะ ปรับสี เป็นพื้นผิว เป็นพื้นผิวไม้นะคะ เราเลือกเป็นพื้นผิวไม้ แล้วก็เลือกสีเส้นเป็นสีดำ ได้แล้ว จากนั้นทำสามเหลี่ยมข้างใน คลิกขวา Edit Point แก้ไขจุด ปรับส่วนโค้งนะคะ จากนั้น Send to Back คลิกขวา Send to Back เติมสี Control ลาก Copy อีกชิ้นหนึ่งย่อขนาดลงนะคะ เป็นเส้นด้านใน คลิกขวาแก้ไขจุด Edit Point นะคะ ปรับขนาด ย่อเข้าไป สามเหลี่ยมอีกชิ้นหนึ่งอยู่ข้างใน เราวาดเพิ่มหรือจะคัดลอกอันเดิมก็ได้นะคะ คัดลอกอันเดิม แล้วก็ปรับตำแหน่ง แล้วเทสีเป็นสีพื้นผิว อันนี้แล้วแต่ความชอบนะคะว่าเราชอบสีอะไร ปรับสีพื้นสีเส้นให้เรียบร้อย จากนั้นเราลากเมาส์คลุมเพื่อกรุ๊ป Ctrl G หรือคลิกขวากรุ๊ปนะคะ จากกลุ่ม อย่าสับสนระหว่างการ union กับการกรุ๊ปนะคะ ถ้า union รวมรูปร่างเสร็จแล้วเราจะไม่สามารถแก้ไขได้แล้ว ถ้ากรุ๊ปเราสามารถ ungroup หรือยกเลิกกรุ๊ปได้ เราก็จะปรับแต่ละจุดได้ หลังคาข้างหลังเราเอาภาพสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ หรือเราจะใช้สี่เหลี่ยมแล้วปรับแก้ไขจุดนะคะ Control ลากเป็นการคัดลอกนะคะ อันนี้เราใช้สามเหลี่ยมมาทำส่วนแหลมด้านบนนะคะ ปรับหมุน แล้วเราจะรวมรูปร่างนะคะกับชิ้นข้างหลัง อันนี้คลิกขวาแก้ไขจุดแล้วก็ปรับส่วนโค้งกดชิป Union คลิกขวา Send to Back นำไปไว้ข้างหลัง เรียบร้อยนะคะ ถ้ากลัวหลุดเราก็กดชิปค้างแล้วเราก็กรุ๊ปรวมนะคะ จะได้จัดง่ายขึ้น จากนั้นเราจะมาทำหลังคาด้านหน้า ใช้สี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ ปรับ แก้ไขจุดดึงออกให้ดูฐานกว้างขึ้น หลักๆรูปบ้านเราจะใช้สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม แล้วก็สี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ คอนโทรลลากออกมาเพื่อเป็นการคัดลอก จากนั้นเราก็ใส่สีพื้นข้างหลังนะคะ ใส่สีเส้นให้เรียบร้อย คอนโทรลลากออกมานะคะ เป็นการคัดลอก ถ้าเรากรุ๊ปแล้วเราอยากจะแก้ไขชิ้นข้างใน เราคลิกภาพใหญ่แล้วคลิกภาพในอีกครั้งหนึ่งแล้วเราค่อยปรับสีนะคะ แต่ถ้ายูเนียนแล้วแก้ไม่ได้เลย วาดตัวบ้านนะคะ ใช้สี่เหลี่ยม นำไปไว้ข้างหลังคลิกขวา Send to back หรือนำไปไว้ข้างหลังสุดนะคะ แล้วก็ปรับสีคอนโทรลลากออกมาเพื่อทำส่วนของแต่ละชั้นนะคะ ขนาดความกว้างจะเท่ากัน แล้วเราค่อยปรับความสูง ใช้สี่เหลี่ยมวาดส่วนของรายละเอียดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชั้นต่างๆ ต้นเสา หน้าต่างนะคะ สี่เหลี่ยมทั้งหมดเลย ปรับหมุนทำต้นเสานะคะ ถ้ามองเห็นจุดหมุนไม่ชัดหรือว่ามองไม่เห็นต้องซูมเข้าไปนะคะ คอนโทรลกิ้งลูกกิ้งก็ได้ หรือปรับที่ตำแหน่งของแว่นขยาย เราจะท ตรงระเบียงด้านหน้านะคะ อันนี้นำมาไว้ข้างหน้านะคะ Send to front ซูมเข้าไปดูรายละเอียดลึกๆนะคะว่าเราวางตำแหน่ง เรียบร้อยไหม นี้เราก็ Control ลากแล้วก็ปรับ ทำเสาของระเบียงนะคะใช้วงกลมมาทำด้านบน เราจะรวมรูปร่างหรือไม่รวมก็ได้นะคะ ยูเนียนหรือไม่ยูเนียนก็ได้ตรงวงกลมกับสี่เหลี่ยมตรงนี้แล้วแต่นะคะ ยูเนียนเสร็จแล้วเราค่อยไปปรับสี ปรับเหมือน คลิกขวา Send to back นำไปไว้ข้างหลังสุด มันทำระเบียงด้านหน้า นี่เป็นการ Copy นะคะ Copy ทีละสองชิ้นแล้วก็กด Shift นะคะ เลือกวัตถุทั้งหมดแล้วก็ Ctrl ลากออกมา กด Shift ค้างเลือกนะคะ ลากออกมา โอเค ระเบียงเราเรียบร้อยแล้ว ลากเมาส์คลุมระเบียงทั้งหมดนะคะ จะได้คัดลอกทีเดียว นั้น Control ลากออกมาระเบียงชั้นข้างล่างนะคะ ก็ง่ายแล้ว จากนั้นจะเป็นการวาดหน้าต่างกับประตูนะคะ จะใช้สี่เหลี่ยมทั้งหมดเลยนะคะ วาดชิ้นใหญ่ก่อน แล้วก็ทำชิ้นเล็กนะคะ ปรับขนาด คอนโทรลลากออกมา นี่ก็พร้อมกันสองอันนะคะ จะทำให้เราทำงานได้เร็วขึ้น กดชิปค้างเลือกวัตถุทั้งหมด คอนโทรลลากออกมาเลย เป็นหน้าต่างข้างล่าง Control ลากออกมา แล้ววาดทีหลังก็จะอยู่ข้างหน้านะคะ เราก็ทำให้มันอยู่ข้างหลัง ถ้าทำให้อยู่ข้างหลังหาไม่เจอ เรา Control Z ย้อนกลับ แล้วเราก็ไปลากคลุมระเบียงเรา แล้วก็ให้ระเบียงอยู่ข้างหน้านะคะ เรามีวัตถุหลายชิ้น เวลา Send to back มันไปอยู่ข้างหลังสุด จะมองไม่เห็น ถ้าเราอยากให้ง่ายเราก็กรุ๊ปรวมชิ้นส่วนแต่ละอันนะคะ กลุ่ม ก็จะทำได้ง่ายขึ้น เรียบร้อย เหลือแค่ประตูนะคะ โทนลากออกมาเลย ได้ส่วนไหน กดชิปค้างเลือก คลิกเมาส์เลือกนะคะ Control เลือกทั้งหมด ปรับขนาด แต่งเพิ่มเติมตามใจชอบเลยนะคะ อันนี้ใช้รูปเพชรหรือข้าวหลามตัดนะคะ แล้วก็ปรับสี เรียบร้อยแล้วนะคะ